กลับมาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับ ถ้าเรานะครับจะ ใส่ความสนุกให้กับคลิป จะไม่ใส่ความเครียดถึงการ ทำ YouTube เลย YouTube มันจะต้องมีความ ใส่ความเครียดแล้วก็ความสนุกแล้วไม่ใช่หรอ เครียดกับความสนุก ความเครียดนะกับความสนุก นะ ใส่ความสนุกเข้าไปเยอะๆเลย ห้าความสนุกก็นี่ แค่ห้าความสนุกแล้ว เนี่ยเราต้องขุดลงไป จนกว่า เราต้องไป Nether ก่อน เราลืมของที่ Nether กลับบ้าน ขอเปลี่ยน game mode ก่อน ขอเปลี่ยน game mode ก่อนนะ ถ้าจะไปเอาของ เพราะว่า ของหนึ่งอย่างจะอยู่ห้านาทีเท่านั้น หรือว่า เราจะมี ชีวิต เวอร์ชั่นหก ถึงในชีวิตทุกที่ เล่นต่อไป จนกว่า Minecraft เวอร์ชัน สุดท้ายจะออกมา แล้วเราจะมี เล่นหนึ่งสิบสาม เราเป็นคนที่เล่นเป็นคนที่สองจากพี่แท็บ เกมโหมด ศูนย์ดู ว่านี้ถ้าอะไรสครับ นะนะกำลังจะ ผลิตอยู่ แต่อะตอม บางอัน โอ้ย ทับ ถ้าแตกอะตอมไปทำเป็น เดี๋ยวนี้ก่อน เนี่ยคุณทูนิกีเน็ตนา ถ้าอยากจะโหลด Data Pack คุณทูนิกีเน็ตนามีทุกอย่าง ให้เราดาวน์โหลดได้นะ ดาวน์โหลด ของคุณทูนิกีเน็ตนาดู เดี๋ยวไปเนเธอร์ก่อนชั่วนะชั่วคราว ไปหาแอนเชียนดับบี้นะ คุณทูนิกีเดตนาขอเสียงแอนเชียนเดบรีนะ เจจ้าเก่า เมื่อ จากดาว ที อาร์ นะ ที อาร์ คือดาวที่ เป็นดาวที่ โชคร้ายมากๆ โลกกับ ที อาร์ ที อาร์ คือดาวที่ชนโลกนะ นี่คือดาว ไม่ใช่ดาว ที อาร์ ด้วยนะ ที อาร์ คือดาวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ ขอบอกก่อนเลยว่า อุปกรณ์ที่แท้เนี่ยขุดเร็วมาก เร็วมากเลยนะ จากที่พี่ ตรงนี้เลยนะ เข้าไปนะ แล้วก็จะไปโผล่ บนดาวโลก ที อาร์ คือดาวที่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้เลย นะ ดาว ที อาร์ สามารถมีสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้เลยนะ แต่โชคร้าย ถ้าถ้าในปัจจุบันนะ ตอนทีอาร์มาอยู่ในปัจจุบันนะ ชาวโลกก็ต้องตอนนี้คง อาจจะได้ไปอยู่ดาวดวงอื่นแล้ว มนุษย์เนี่ย เนี่ย สามารถที่จะทำ เนสามารถที่จะทำ netherite ก็ได้ สามารถทำ netherite ก็ได้ ตั้งหลายก้อนเลยนะ ถ้าอยู่ ที อาร์ นะ ที อาร์ คือดาวที่ดวงหนึ่งที่ลอยอยู่ในอากาศ ไม่ใช่ลอยอยู่ในอากาศ เสียง N O N นะนะ เนี่ยเสียง N O N ก็มา ถ้ามันเสียง N O N นะ เสียง N O N ก็มานะคนเนี้ย ได้ยินไหมเสียง N O N นะ เสียง N O N ว่า ขอเอาโลกนี้กลับไปอยู่ในเทเล teleporter เอ ปะ ไป ได้ยินเสียง มันต้องไปแก้ ไปแก้ ทำไมไม่ไปซื้อ วันที่ยี่สิบสองเราต้องเปลี่ยนเอง เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราเนี่ย ถ้าเราเนี่ยทำ เราเนี่ยทำ อะไรแปลกๆก็ได้นะ บางคลิปที่หายไปของแพนเจทีวีที่เป็นคุณสมายนะ ก็จะไปอยู่ในช่องนี้แทนนะ เพราะว่า แพนเจทีวีเรายกให้น้องหลอดใช่ไหม จำวันแรกใช่ไหมที่เรา ยกช่องแพนเจทีวีให้น้องหลอดแพนเจียทีวีให้น้องหลอด จำวันแรกได้ไหม เราได้แจกซีด ไม่ใช่ครบทุกคลิปไม่ใช่ทุกคลิปนะที่ไปอยู่ในช่อง นี้ ไม่ใช่ทุกคลิป น่าจะไม่ใช่ทุกคลิป ไม่ใช่ทุกคลิปไม่ใช่ทุกคลิปบางคลิปจะไปอยู่ ใน บางคลิปคือจะไม่สามารถดูได้แล้วนะ มันเป็นแผนการที่อยากจะทำมานานแล้ว ใส่ไม่ได้ นี่เท่าไหร่ อัปเกรด ต้องไปเอา ของจาก ที่บ้านก่อนนะ เนี่ย ได้อุปกรณ์นี้เท่าไหร่แล้ว ทำไมไม่อัปเกรดเลย ทำไมไม่อัปเกรดเลยล่ะ ตอนเนี้ย ทำไมเราถึงไม่อัปเกรดไปเลยล่ะ และเอาอุปกรณ์หนึ่งจุดหกไปอยู่ในอุปกรณ์ ติน เนี่ย อ่ะ เราก็ต้องไป ทางนี้ รถกับข้าวก็มา คนดูคงได้ยิน อืม สิ่งที่น่าเศร้าคือ เลย ไม่มีสิ่งที่น่าเศร้าก็เลยนะ ก็คือ ไม่มีเลยนะ เมื่อกี้ไปเอาของมาอยู่นะ แล้วเราก็ได้ของมา อัปเกรดแล้ว ถึงเวลา ตั้งชื่อแล้ว ไหน ตกปลาก่อน ตกปลา เอ เอฟ เค
ไปครับได้นะครับมามามาแล้วเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวแพ้ เอาไว้ครับ มาทำงาน เดี๋ยวมาใหม่ครับ
ในคลิปนี้
เดี๋ยวมาใหม่นะครับผม
เกมมครับ ก็
แดงนะไปแล้วคันแล้วนะ มา
ไม่ทันเลย เดี๋ยวเก็บ ของแล้วก็เราจะมา enchant แล้วก็เราจะ enchant นะ เป็น ศูนย์สาม ประตูนสามนะ อืม อืม เนี่ย อืม ตั้งชื่อแบบนี้ไหม ซิลทัสสาม ซิโนฟาร์มเนี่ยแหละ ใช้ pickaxe ซิโนฟาร์มเนี่ยแหละไปขุด แล้วดูกัน ว่า pickaxe ซิโนฟาร์ม จะสามารถขุดได้ดีขนาดไหน ดูจากชื่อคลิปได้เลย ทุเรียนไป สิบบาทชื่อคลิปฉันจ้าทุเรียน แต่ถ้า ขั้นที่สิบนะ ถ้าตกกะที่สุดก็อีกนะขั้นที่สิบนะ จะ
ได้แล้วไป
ถ้าตกกะที่สูงอีกก็คือให้โปรดกระทืบไลค์นะเอ้ยกดไลค์
อันนี้ลูก
ที่นี้ก็จบก่อนนะครับ
ตอนเลิก
นะครับ
เดี๋ยว